คุณเคยรู้สึกไหมว่าคนบางคนไม่ได้หายไปเพราะลืม แต่หายไปเพราะเขาไม่รู้จะกลับมายังไง ไพ่ Six of Cups เขายังคิดถึงคุณอยู่ ภาพเก่าๆยังค้างในใจของเขาอยู่เหมือนเดิม บางคืนเขาก็ย้อนกลับไปดูรูป อ่านข้อความเก่าๆ แต่แค่ไม่ได้กดส่งข้อความเท่านั้น ไพ่ Five of Pentacles เขาคิดถึง แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ เขากลัวว่าถ้ากลับมาแล้ว เขาจะทำให้คุณเจ็บอีก เขาเลยเลือกที่จะเงียบ แม้ว่าในใจจะยังวนเวียนอยู่กับความทรงจำของคุณอยู่เสมอ ไพ่ King of Swords เขาเลือกที่จะเย็นชา เลือกที่จะนิ่ง เพราะคิดว่ามันง่ายกว่าการพูดความจริง ง่ายกว่าการบอกว่าเขายังไม่พร้อมจะรักใครในแบบที่คุณสมควรได้รับ บางครั้งความเงียบก็ไม่ใช่การตัดขาด แต่มันคือการถอยออกมา เพราะเขายังไม่รักตัวเองได้มากพอ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณรักตัวเองมากพอแล้วหรือยัง